ห้า อันดับโปเกมอนยอดนิยมสำหรับลุย Great League มีตัวไหนบ้าง ไปดูกันหลัง intro นะครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปการจัดอันดับ ห้า โปเกมอนยอดนิยมสำหรับลุย Great League ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดยการจัดอันดับนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ห้า แอร์มูโดโปเกมอนธาตุโลหะและบิน โปเกมอนตัวนี้มีจุดเด่นคือมีค่าพลังป้องกันที่สูง แถมยังแพ้ทางแค่ธาตุไฟกับไฟฟ้าเท่านั้น ท่าที่ใช้ท่าเร็วจะเป็น Air Slash นะครับ ส่วนท่าหลักหรือท่าชาร์จจะนิยมใช้เป็น Brave Bird กับ God Burst โดยเฉพาะท่า Brave Bird เป็นท่าโจมตีที่แรงมากๆเลยครับ ถ้าใครไม่มีโล่ และก็ใช้โปเกมอนที่มีค่าพลังป้องกันที่น้อย สามารถโดน One Hit เค โอ ได้เลยครับอันดับที่สี่ ลากูลาส โปเกมอนธาตุน้ำและดิน จุดเด่นของโปเกมอนตัวนี้คือแพ้ทางธาตุน้อยมาก คือแพ้แค่ธาตุพืชธาตุเดียวเลยครับ ถึงแม้จะมีพลังป้องกันที่ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ถูกชดเชยด้วยท่าพิเศษในกิจกรรมของวัน Community Day คือท่าปืนใหญ่พลังน้ำ ที่ทั้งชาร์จได้ไวแถมแรงค่อนข้างไปทางแรงแบบน่าเกลียดเลยทีเดียวทำให้โปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนที่น่าใช้อีกตัวหนึ่ง ส่วนท่าโจมตีที่นิยมใช้ก็คือท่าเร็วเป็นท่า Mud Shot ส่วนท่าชาร์จเป็นปืนใหญ่พลังน้ำกับ Sludge Wave นะครับ อันดับที่สาม ทิวทาริส โปเกมอนมังกรและบิน จุดเด่นของโปเกมอนตัวนี้ก็คือมีท่าพลังโจมตีและพลังป้องกันที่สูงสามารถเอามารับ damage ได้ดี แม้จะมีท่าชาร์จที่ไม่ได้ออกเร็วอะไรมาก แต่ก็ถูกชดเชยด้วยท่าโจมตีที่มันทั้งเร็วและแรงก็คือท่าลมหายใจมังกรนะครับ ทิวทาริสถือว่าเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างครบเครื่องตัวหนึ่งเลย มาดูท่าที่นิยมใช้กันนะครับ ท่าโจมตีเร็วเป็นท่าลมหายใจมังกร ส่วนท่าชาร์จใช้เป็นท่าคลื่นมังกรกับ God Burst อันดับที่สอง แม็กเกียวกาลาเลียน หรือกาล่าฟอร์มนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุดินและโลหะ จุดเด่นของโปเกมอนตัวนี้คือมีค่าพลังป้องกันที่สูง แถมท่าชาร์จ โดยเฉพาะท่าผาทลายออกได้ไวมากๆเลยครับ ทำให้โปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนที่เหมาะสำหรับเอาไว้สร้างความปั่นป่วนให้คู่ต่อสู้ ถ้าหากใครใจไม่แข็งพอมีโอกาสเสียโล่ไปกับโปเกมอนตัวนี้จนหมดตัวเลยทีเดียวครับ ส่วนท่าที่นิยมใช้ก็คือท่าโจมตีเร็วจะเป็นมัดช็อต ส่วนท่าชาร์จเป็นท่าแผ่นดินไหวกับผาทลายครับ อันดับที่หนึ่ง มาถึง The Best ของเรานะครับ ก็คือมาริลิ โปเกมอนธาตุน้ำกับแฟรี่ เป็นโปเกมอนยอดนิยมในโหมด Great League ที่ใครๆก็ต้องมีนะครับ จุดเด่นของมันสั้นๆเลยก็คืออึดถึกทน แถมใช้ท่าชาร์จอย่าง Hydro Pump ได้ค่อนข้างไว ซึ่งไอ้ท่าเนี้ยมันเป็นท่าที่แรงมากๆเลยครับ ทำให้โปเกมอนตัวนี้ถูกจัดให้เป็นอสุรกายในระดับ Great League เลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูท่าที่นิยมใช้กันดีกว่านะครับ ท่าเร็วใช้เป็นท่าฟอง ส่วนท่าชาร์จเป็นลำแสงเยือกแข็งกับ Hydro Pump ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า อันดับโปเกมอนยอดนิยมสำหรับใช้ใน Great League ถ้าหากเพื่อนๆมีโปเกมอนตัวไหนแนะนำที่นอกเหนือจากนี้สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ จะสิ้นปีและเข้าสู่ปีใหม่ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงเที่ยวกันให้สนุกแล้วก็มีเงินใช้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ